Still gold. Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet. I'm alone here on my island, floating in the sky. I'm high above the world I used to know, and I'm far from any danger, safe from any failure. Guarded, I found shelter in the storm. Never be alone, be alone, be alone. No, you'll never be alone, be alone, be alone. No, you'll never be alone. There will be a chance we'll meet again. There was song in the world that we made.
สวัสดีครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเลอร์ทำยูทูบนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาพาทุกคนนะครับมาดูการเดินเกมของฉบับพี่ doyser นั่นเองนะครับผม
ก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เนี่ยจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมนี่เนี่ยผมได้กดใน ไอ ดี งานนะครับคลิปนี้เนี่ยหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้เยอะๆเลยนะครับผม
มาดูครับว่าผมเนี่ยจะพาทุกคนนะครับผมมาดูการเดินเกมของพี่ doyser ฉบับซีซั่นนี้นะครับผมว่าเขาเดินยังไงนะครับผมช่วงต้นเกมเนี่ยบัตก็
ฟาร์มไปก่อนนะครับและใครที่สนใจนะครับผมปั๊ม rank นะครับผมมาได้ที่เพจโอ๊ตเลอร์เลยนะครับผม
ราคาดาวก็ถูกนะครับแถมทุกงานนะครับก่อนที่เข้าไปรับชมเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับก็ตอนนี้ผมจะเล่นฉบับพี่ doyser ให้รวยที่สุดเลยนะครับผมตอนนี้ผมก็ลากมาฟาร์มสองกองนะ ระยะอาซึนะนี่ฟันไม่โดนสองตัวเลยนะ <laughs> ลากมาก็เหมือนให้เขามาตีเล่นนะ ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับผมเอาเวลสี่นะจริงๆเล่นบัสป่านะครับผมออกจากป่าเนี่ยต้องให้ได้สาม stack นะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยไปเสีย stack ตรงที่ creep นะครับ เพราะผมโดน mage ตัด จังหวะนี้ mage มาเคลียร์กลางก็ตายไปดิครับผมโอเค รอมังกรเกิดนะครับผมเดี๋ยวผมจะยืนดักตรงนี้นะครับ เหมือนว่ามีตัวขึ้นมานะผมเจอหนึ่งอัตราต้องรอ ulti นะครับผมรอ ulti รอ ulti แป๊บนึงกดแป๊บนึงโอเคไหลอีกทีนึงตายหรือเปล่าโอเคกดย้ำๆปั๊บนี่อีกตัวนึงโอ้โหไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรารอมังกรเกิดดีกว่านะครับผมช่วงเวลาสองนาทีนะครับผมมังกรเคดัสเนี่ยจะเกิดนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยฟาร์มเสร็จนะครับผมให้เราทำอะไรก็ได้นะครับให้มารวมตรงมังกรก็ได้นะครับผม อย่างมากเนี่ยเวลาเอามังกรต้องให้ mage กับ roam เนี่ยมายืนช่วยกันนะครับผมยืนยืนโซนนะแล้วก็จังหวะที่มังกรเกิดนะครับผม buff ฟ้าฝั่งเขาเนี่ยจะเกิดพอดีนะครับถ้า timing เนี่ยของฝั่งเขานะครับผมเริ่มฟ้านะครับผม เวลามังกรเกิดเนี่ย buff ฟ้าก็จะเกิดพอดีนะให้เราเข้า buff ฟ้าได้เลยนะครับผม แล้วผมเนี่ยก็ได้จังหวะที่ว่าผมได้ buff มังกรนะเลยไหล creep หมดป่าเลยนะครับผม จังหวะนี้เนี่ยถ้าฝั่งเขาเนี่ยรู้ว่าผมเอา blue ไปนะผมต้องรีบกลับไปเอา blue นะครับผมเพื่อกันโดนตัดนะแต่ว่านี้ผมมาเติมล่างนะครับ ผมว่าผมได้สองตัวนะนี่โอเค ได้สองปึ้งโอเคครับผมคุ้มมากนะครับได้เวทป่าได้คิวอีกสองตัวคือรวยมากนะครับผม ฝั่งเขาเนี่ยน่าไม่รู้ว่านาคอสฝั่งเขาเนี่ยจะกลับมาเอา blue ตัวเองหรือเปล่านะครับหรือว่าตัด blue ฝั่งผมไปแล้วนี่ก็ไม่รู้นะ ผมก็ วน timing เลยนะครับผมก็ฟาร์มจากแดงไป blue นะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ฝั่งเขาเนี่ยก็ต้องเอา blue ก่อนอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าผมโดนเขาโดนตัด blue เราไปนะครับผม ซึ่งแผนนี้เนี่ยทุกคนจะสังเกตได้ว่าเวลาเวลา buff เกิดนะครับผมเราเอา buff ฝั่งไหนนะครับเวลา buff เกิดเนี่ยมันจะมีเวลาขึ้นมาตรงแผนที่นะครับผมให้ทุกคนเนี่ย สังเกตนะครับเวลา buff ฝั่งเขาจะเกิดเนี่ยนะครับ ก็ผมได้โดนล้าน buff ไปนะฟอร์เรนเอาไปนะผมผมต้องไปเอาคืนนะฟอร์เรนห้าวด้วยเปิดตีเลย เป่งเป่งโอเคดบดอกไปหนึ่งที step skill play โอ้โห skill play ไวชลา ไหล buff ต่อยนะอ้าวตายนะอย่างเงี้ยโดดเข้ามาตายนะอย่างงี้นะคอสโอเค ได้ป่าไปอีกนะครับผมคือบอกเลยว่านาคอสไม่ได้ blue แล้วก็ยังจะไม่ได้ red อีกด้วยนะ <laughs> พอผมได้ตัด timing เขานะผมเราสังเกตได้ว่า buff ฟ้าเขาเกิดแล้วนะซึ่งหมายความว่าถ้า buff ฟ้าเขาเกิดเนี่ย มีสันนิษฐานได้ว่าเขาเนี่ยอาจจะว้ากลับบ้านเพื่อไปเอา buff ฟ้านะผมให้เราเนี่ยรีบไปตัดเลยนะครับแต่ว่าผมเนี่ยไปเคลียร์ wave กลางนะมาตีป้อมก่อนนะครับ creep เหมือนจะน้อยเราน่าจะไม่ได้นะเดี๋ยวผมจะเข้า blue ต่อนะนี่ไงครับผม mage เขามากันละ ไม่ได้กันหรอกเขากลับเลนมานี่ไงเอ้าไม่กลับนะครับผมนะคอส อ่ะได้ blue ต่อนะได้ blue นะครับผม เราไม่มี ulti นะอีกห้าวิ เราก็วนต่อนะครับผม ulti สามวินะ พยายามลากมาดีกว่านะครับผม โอเคได้ buff นะครับผมไหลตัวหนึ่งสาม stack พอดีโดดได้สองทีนะครับผมนี่ไงเก็บ stack สามทีโดดได้สองทีอ่ะนี่ไงโปรสุดคุ้ม โอเคตายโคตรคุ้มอ่ะ แต่ผมมาไหลตรงนี้ต่อนะครับผมเจ้า creep เล็กต่อนะ ไม่ต้องฟาร์มนะครับผมไม่ต้องฟาร์มเวลเจ็ดบัตเราเวลเก้าตึงปีมุ้ย วน timing อย่างนี้คือแบบว่าเรารวยมากนะดูเงินเขาดิ ผมสี่พันสองของเขาพันเก้าเงินนำต้องสามพันนะเขาไม่มีอะไรสู้กับผมแล้วนะ ต้นเกมอย่างผมเนี่ยต้องเล่นให้สุดนะครับผมเล่นไม่สุดเนี่ย ท้ายเกมเนี่ยเราจะลำบากนะครับอาจจะเอานาคอสไม่ลงเลยก็ได้นะถ้าอยู่แรงสูงนะครับ เล่นแบบนี้หวังว่าป่าของข้ามเนี่ยไม่ต้องเล่นพัดกันพอดีนะ ถ้า <laughs> ใครสงสารเนี่ยก็อย่าไปทำเลยนะผมถ้าทำตัว smurf นะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมได้เอารหัส ไอ ดี ลูกค้ามาเล่นนะก็เลยต้องเล่นจริงจังนิดนึงนะครับผม ก็ขอโทษด้วยนะครับใครที่กดเจอผมตานี้นะ <laughs> จังหวะนี้เงินเรานำแต่ผมพร้อมบวกอะครับโอเคไหลมาอีกหนึ่งทีนะก็ไม่ทันฟัน ไหลวีเลสต่อวีเลสไม่เกือบครบสี่ stack โอเคตีติคิโดยทีนึงโอ้โหไม่ได้ว่ะมัน flick ออกไปนะหลุดระยะเราอะ หิวได้ไหมหิวได้ไหมคอยทีนึงโอ้โห ไม่ทันนะครับผมถ้าวิ่งไปอีกนิดนึงน่าจะได้นะ แต่ผมรีบเกินมาไหล creep ตรงกลางดีกว่านะครับผมผมจะไม่กลับบ้านนะผมบอกเลยจะไหล creep เก็บเลือดไปเรื่อย เป็นวิถีของการเล่นยังไงให้รวยสุดๆเลยนะผมก็ไหล creep ไปเนี่ยเลือดก็เต็มหลอดพอดีอะ นี่นะครับ ตัวเราบางด้วยนะผมได้ออก Soul Reaver ด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ไหลชุดเดียวมีโอกาสตายครับเล่นกับเอย่านี่ก็ได้เกาะด้วยนะ เกาะหนาจะจัดอะ เดี๋ยวผมรอเดินครับสันนิษฐานได้ว่าเขาน่าจะเดินมาฝั่งนี้นี่ไง มันเดินแหลมมันเดินแหลมเหรอโอ้โห flick ไปแล้วโอเคเราได้ flick เขาคุ้มอยู่ เราเก็บ stack ใหม่นะ โอ้ตัวลาสคีไปตัวหนึ่งนะครับ ทาชิเปิดดิทาชิเปิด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 ไฟเปิดไฟโอเคโดดสวยเป้งเป้งได้สองโอเค เฮ้ยตึงเกินอ่ะ เล่นแบบนี้ต้องไปแข่งโปรลีกแล้ว เอานาคอสว่าไงเพื่อน โอ้ตามไม่ทันนะผมจะไหล creep ต่อระยะไปนะไม่ถึงแต่ได้ตัวนี้แทนโอเค เฮ้ยทำไมเราโหดจังวะต้องเร็วกว่านี้สิอาซินะ อันนั้นมันของคิริโตะเหมือนจะ fight กับนูเนียมากเลยนะตรงกลางผมขอแจมด้วยละกันโอเครัดไม่หมดรัดให้หมดรัดให้หมดโอเคโอ้ยตายสี่ตัวแต่เราได้มาทั้งหมดกี่ตัวนะสองตัวแน่เลยโอ้โหตัวเอย่ารัดไปหนึ่งตัวได้สามตัวโอ้เกือบได้ quad kill ขอตัวได้ไหมขอตัวขอตัว quad kill นะ quad kill quad kill นะครับผมโอเคเอาสุดอะผมเอาสุดอะ <laughs> ออกหน่อยออกหน่อยพาออกหน่อยโอเคคีมารอดรอดรอด โอ้ยคือเสี่ยงตายมากเพื่อจะเอา quad kill แต่ได้แค่ legendary โอ้ไม่ไหวอะ กูสาเสี่ยงชีวิตเพื่อจะไปเอา kill นอกป้อมอย่าโอ้โห แม่งโดนวีนอมว่ะทุกคนหลบไม่ทัน <laughs> แม่งเอ้ยตายฟรีเลยกะจะเก็บชีวิตไปเล่นรอบหน้าสักหน่อย มาดูกันใครได้ เอ็ม วี พี ผมว่าเป็นผมนะ นี่ไงชนะหกครั้งต่อเนื่องแล้วผมได้อันดับหนึ่งนะครับ ก็โคตรตึงแค่นั้นแหละ ก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับผมใครที่ดูแล้วเนี่ยเป็นประโยชน์ของใครหลายๆคนก็ฝากแชร์ต่อไปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูนะครับผมเป็นหนึ่งทักษะที่ทุกคนต้องเรียนรู้นะครับผมเป็นประโยชน์ในการไต่แรงนะครับผมจะได้ขึ้นคอนขึ้น Supreme กันสักทีนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับความรู้คลิปนี้เนี่ยก็ใครเป็นประโยชน์เนี่ยก็ฝากกดไลค์ไว้ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับผมจะมาทำคลิปอะไรเนี่ยก็ติดตามไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ แล้วก็มาดูค่าพลังผมทำไปทั้งหมด สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของทีมแล้วก็เซต item ประมาณนี้นะครับผม damage ล้วนถ้า late game เนี่ยก็ออกเป็นขวานแทนก็ได้นะ